วันหยุดสงกรานต์เนี่ยนะครับก็ทั้งฝั่งไทยแล้วก็ทั้งสปป.ลาวนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นการหยุดฉลองปีใหม่ก็ทำให้ผู้ประกอบการเร่งส่งออกสินค้าอุปโภคบริโภคนะฮะในตอนนี้นะครับ
ค่ะ ที่ด่านศุลกากรจังหวัดบึงกาฬนะคะ ผู้ประกอบการต่างพากันเร่งนำสินค้าอุปโภคบริโภคขั้นพื้นฐาน จำพวกอาหารแช่แข็งอาหารสำเร็จรูป เครื่องปรุงของใช้ในครัวเรือน เครื่องใช้ไฟฟ้า ส่งออกไปยังสปป.ลาว เนื่องจากจะมีวันหยุดยาวติดกันในช่วงเทศกาลสงกรานต์หลายวันนะคะ ซึ่งทางสปป.ลาวเองก็มีการหยุดงานเหมือนกัน เนื่องจากเป็นประเพณี ประเพณีปีใหม่ของชาวลาวก็ทำให้ผู้ประกอบการส่งออกของไทย และนำเข้าของสปป.ลาวมีการเร่งขนส่งสินค้าผ่านด่านศุลกากรบึงกาฬเป็นจำนวนมากค่ะ
เช่นเดียวกันกับที่ท่าเทียบเรือแพขนานแพขนานยนต์ที่ด่านศุลกากรบึงกาฬนะครับก็เนืองแน่นไปด้วยขบวนรถบรรทุกสินค้าเป็นจำนวนมากเช่นเดียวกันนะครับที่รอคิวลงแพขนานยนต์นะครับเพื่อนำสินค้าไปส่งยังประเทศเพื่อนบ้านนะครับก็ทำให้ในแต่ละวันเนี่ยนะครับขณะนี้มีรถสินค้ารอข้ามที่ด่านพรมแดนมากกว่าช่วงช่วงปกตินะครับต้องเข้าคิวยาวเป็นกิโลเมตรเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ นี่อยู่ที่บึงกาฬนะคะ
อ่า